นะครับ ผมขอเริ่มประชุมคณะกรรมการพัฒนาศูนย์บริการประจำนะครับ CUPBoard ของเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดนะครับ ครั้งนี้เป็นครั้งที่สามแล้วนะครับครั้งที่สาม ก็ต้อง ระเบียบวาระที่หนึ่งนะก็ต้องขอขออภัยว่าเป็นเป็นเร่งด่วนนิดนึงในเรื่องของการเชิญประชุมนะฮะเรื่องของการต่อเนื่องของวาระวาระเพื่อพิจารณาแล้วก็ต่อเนื่องในเรื่องของการเข้าสภาอะไรต่างๆของทางเทศบาลเกิดความสมบูรณ์เชิญเชิญครับ เชิญครับเดี๋ยวเชิญครับ เป็นงานที่ต่อเนื่องที่ต้อง บรรจุไปเพื่อจะเข้าสภาในวันที่ยี่สิบ ยี่สิบ แปด ยี่สิบแปดวันจันทร์ที่ถึงนี้นะครับก็กลัวว่าเกรงว่าจะไม่ทันก็เลยขออนุญาตใช้วันนี้เป็นการผ่าน การพิจารณาของคณะกรรมการพัฒนาของพลาสติกของหน่วยเทศบาลนะครับ ก็ ก็ต้องขอไปอีกเพราะว่าก็เพิ่งอยู่ในมือของทุกท่านนะบันทึกการประชุมตรงนี้ก่อนนะครับแล้วก็ถ้ามีการแก้ไขก็สามารถ แจ้งทางทีมเลขาได้เลย
ขนาดตั้งใจไว้เออ
วาระที่สาม เรื่องเพื่อทราบไม่มีนะครับก็ต้องอย่างที่ผมได้นำเรียนนะว่าจะเร่งด่วนนิดนึงในแถลงงานดำเนินการต่างๆของหน่วยบริการไม่ว่าจะเป็นของทางเทศบาลเองนะครับแต่ด้วยความเราเราได้เรียนเชิญคณะกรรมการทุกท่านแบบต้องต้องขออภัยทางเทศบาลเองด้วยนะครับก็ขอในการพิจารณาในการนำเสนอ คราวนี้เห็นใจเห็นใจกันทุกคน ไม่มีใครทำทันนะว่าเมื่อวานนี้เอง นะครับของแต่ละของแต่ละหน่วยบริการนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง เทศบาลเมืองร้อยเอ็ดทางโรงพยาบาลร้อยเอ็ดหรือแม้แต่ทางคีรีเวชเองนะครับ เรื่องเพื่อพิจารณาในวันนี้เนี่ยที่เราเข้าด่วนเพราะว่ามันจะเป็นเรื่อง คือขอเกริ่นนำในในเนื้อหาตรงนี้ก่อนว่า ศูนย์พัฒนา พัฒนาสุขภาพผู้สูงอายุของทางเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดเนี่ยได้จัดตั้งขึ้นนะฮะได้จัดตั้งขึ้นได้ก่อสร้างเป็นอาคารนะฮะอาคารสองชั้นและมีห้องประชุมมีห้องต่างๆมากมายนะฮะนะครับตอนนี้ได้จัดตั้งขึ้นสร้างสร้างเนี่ยเสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์แล้วนะครับก็เหลือเรื่องทำความสะอาดอะไรต่างๆนะครับภายนอกเรียบร้อยภายในก็คือเหลือแค่ตกแต่งนิดหน่อยนะครับกับวางอุปกรณ์วัสดุอุปกรณ์ต่างๆแล้วก็ นอกนั้นก็น่าจะเรียบร้อยแล้วล่ะไม่ตรวจนะฮะได้ไปตรวจเนี่ยไม่ว่าจะเป็นระบบไฟฟ้าระบบระบบประปานะครับก็เรียบร้อยครบสมครบถ้วนนะครับ แล้วอาคารตรงนี้เป็นที่สำคัญด้วยเพราะว่าเป็นอาคารเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระ พระพันปีนะฮะสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นี่ของเรานี่แหละนะครับอาคารของทางจังหวัดได้เสนอให้เป็นอาคารเฉลิมพระเกียรติด้วยนะครับแล้วก็ตรงนั้นเนี่ยทางเทศบาลได้วางรูปแบบไว้จะเป็นตามชื่อเลยฮะว่าเป็นศูนย์พัฒนาผู้สูงอายุ ของศักยภาพผู้สูงอายุของเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดผู้สูงอายุของเราเนี่ยเป็นสังคมตอนนี้น่าเป็นสังคมผู้สูงอายุเต็มรูปแบบนะครับในเรื่องของผู้สูงอายุมีมี มีขยายปริมาณเป็นสัดส่วนที่มากขึ้นเรื่อยๆนะครับในเทียบกับช่วงวัยของวัยอื่นๆเนี่ย เป็น ที่ที่เขาไปดูงานกันเลยแหละในเรื่องของการในเรื่องของผู้สูงอายุในเรื่องของกิจกรรมผู้สูงอายุในเรื่องของ สถานรักษาพยาบาลผู้สูงอายุต่างๆนะครับความร่วมมือกับมูลนิธิโขด้วยนะครับเป็นเป็นสถานที่แรกๆนะครับที่ใจกล้าเข้ามาทำแล้วก็ไปเห็นก็ก็ ก็อิจฉาเขาเหมือนกันว่าเขาทำได้ขนาดนั้นนะฮะอิจฉาเขาเหมือนกันว่าทำได้ขนาดนั้นแล้วก็ก็ดีได้ได้เห็นภาพแล้วก็ เขาจะเห็นว่าผู้สูงอายุของเขาเนี่ยผู้สูงอายุ day care เนี่ย เขาจะมีรถรับส่งผู้สูงอายุจากบ้าน ไปไว้ที่ที่ที่สถานที่แห่งนั้น นะครับแล้วมีเจ้าหน้าที่อะไรดูแลทั้งวันแน่นอนว่าอาจจะเสียค่าใช้จ่ายบ้าง